ฟังคลิปย้อนหลังกับรายการก๊อกก๊อกก๊อก ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการคอลลาเจนเปปไทด์บำรุงกระดูกและผิวพรรณให้ดียิ่งขึ้นนำเข้าจากญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากปลา บ้านหลอนซ่อนผี อ๋อ เรื่องนี้คุณชาติจะเกริ่นอะไรก่อน เชิญเลยฮะ
ครับผมเอ่อต้องก่อนก่อนอื่นต้องขอบอกว่าเรื่องนี้ผมเคยเล่าแล้วนะครับแต่ว่าเนื่องด้วยเวลามันนานมากแล้ว
ครับ
แล้วก็อยากจะ remaster อีกสักรอบหนึ่งนะครับ
ครับ ผมจำไม่ได้แล้วฮะ
ก็ เรื่องนี้ครับผมเรื่องนี้ก็ผมเคยเล่าไว้นะครับแล้วก็หลายๆเพื่อนหลายๆคนก็อยากจะ คือเอ่อรู้ที่มาที่ไปของเรื่องอะไรเงี้ยครับผมก็เลยจะมาเล่าเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งครับวันนี้
อืม ได้ฮะ
ครับผมก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องขอบอกว่าชื่อที่ผมเอ่ยต่อไปนี้ในเรื่องนะครับ มันเป็นชื่อที่ผมสมมุติขึ้นนะครับแล้วก็เพื่อนกลุ่มผมเนี่ย
ครับ
ก็ถ้าทำกริยาหรืออะไรไม่ดีเนี่ยครับก็ขอให้ฟังไปในความบันเทิงนะครับ
ครับ
อันไหนดีเก็บไว้อันไหนไม่ดีก็ทิ้งไปเหมือนเดิมนะครับ
ปล่อยผ่านฮะ อืม
ใช่ครับฟังเพื่อความสนุกนะครับ
ครับ
ครับอ่าย้อนไปนะครับในเวลาสมัยตอนเป็นวัยรุ่นตอนสิบเจ็ดสิบแปดนะครับ
ครับ
ผมกับเพื่อนเนี่ยสี่ห้าคนเรา รวมทีมกันตั้งวงดนตรีเล็กๆวงหนึ่งเพื่อจะเอาไว้แข่งนะครับ
ครับ
ก็เป็นวงของที่วิทยาลัยนั่นแหละ ด้วยความที่ ผมกับเพื่อนๆน่ะ ต่างคนต่างอยู่กันคนละที่นะครับแล้วก็เลยคิดว่า มันน่าจะมีบ้านสักหลังหนึ่งที่เอาไว้เป็นศูนย์กลาง เพื่อใช้ในการซ้อมดนตรี
อืม
นะครับของทุกคนเนี่ยรวมเครื่องดนตรีของทุกคนเลย เอาไปไว้ในบ้านหลังเดียวกันเลยแล้วซ้อมพร้อมกันจะได้ไม่ต้องแบบเฮ้ยไปบ้านเองไปบ้าน
อืม
ไปบ้านเองไปบ้านข้ากันอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ครับผมคราวนี้ครับผมก็เลยได้ไอเดียว่า อ่าเดี๋ยวขออนุญาตแนะนำเพื่อนก่อนนะครับเพื่อนผมก็จะมี
ครับ
มีเหลิม นะครับมีเคนมีแปดมีผม นะครับแล้วก็มีแมนอีกคนหนึ่งเป็นห้าคน
ครับ
ผมก็เลยคิดไอเดียว่า ถ้าเรา จะซ้อมวงดนตรีกันเนี่ย เราหาบ้านเช่าสักหลังหนึ่งไหม
เออ
ก็รวมตังค์กันเลยเนี่ยสี่ห้าคนนี่แหละ
ครับ
หาบ้านที่ราคาประมาณสัก สองพันห้าถึงสามพัน
อืม
หรือ สี่พันห้าพันอะไรเงี้ยพอที่เราจะมีกำลังออกกันได้ในสมัยนั้นนะครับ
ครับ
ก็ตระเวนหากันทั่วเลย มันไม่เจอบ้านที่ราคาประมาณสองพันกว่าสามพันเลยครับคุณเป้
อืม
คือมันจะมีบ้านที่ราคาห้าพันอัพ จนถึงแปดพันจนถึงหมื่นใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วเราก็สเปคด้วยว่าบ้านเนี่ยขอเป็นบ้านที่ห่างไกลผู้คนนะเพราะเราซ้อมดนตรี
ใช้เสียง
ใช่เราอาจจะเสียงดังทำให้ชาวบ้านรำคาญอะไรเงี้ย
อืม ครับ
ผมก็หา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 อยู่นานจนมันไม่ได้บ้านตามที่สเปคต้องการนะครับจนอยู่วันหนึ่งผมไปที่วิทยาลัยก็นั่งคุยกับเหลิมกับแปดว่าเออว่าบ้านสองพันห้าเนี่ยมันราคาประมาณเนี้ยมันหายากนะสองพันห้าสามพันเนี่ย
ครับ
ส่วนใหญ่มันจะราคาสี่พันห้าพันขึ้นไปเราจะทำยังไงกันดีแล้วก็เคนก็บอกว่าเออก็ซ้อมกันประมาณนึงแล้วก่อนก่อนแล้วกันถ้ายังหาบ้านไม่ได้อะแปดก็บอกว่าอืมกูก็จนปัญญาว่ะคือถ้าบ้านในเมืองอ่ะมันราคาต่ำกว่าสี่พันอ่ะมันไม่มันคงไม่มีหรอก
อืม ครับ
นะครับก็นั่งเมาส์นั่งคุยกันอย่างเงี้ยครับในกลุ่มเพื่อนสักพักหนึ่งแม่นะครับเพื่อนผมอีกคนหนึ่งในกลุ่มอ่ะมันก็เดินเข้ามา
อืม
มันก็มาได้ยินสิ่งที่พวกผมคุยกันอ่ะแมนมันก็พูดเนิบๆว่าได้ยินว่าพวกมึงหาบ้านเช่ากันเหรอ
อืม
บอกเออใช่สิแมนมีบ้านเหรอ
ครับ
เออกูไม่มีหรอกแต่กูรู้จักป้าข้างบ้านคนหนึ่งอ่ะ
อา
แกมีบ้านเช่าอยู่มึงสนพวกมึงสนใจไหม
ครับ อืม
ผมก็บอกอ๋อเฮ้ยดีเลยสิบ้านเป็นไงโอเคไหมกูก็ไม่รู้หรอกพวกมึงไปดูเองแล้วกันผม
อืม
กับกลุ่มเพื่อนเลยสี่ห้าคนนั่งมอเตอร์ไซค์ไปสองสามคันก็ขี่ไปยังบ้านหลังหลังหนึ่งนะครับ
ครับ
location นะครับคุณเป้รอบๆบ้านเนี่ยจะเป็นทุ่งนานะครับเป็นทุ่งนาเลยเป็นทุ่งนาเลยแล้วมันจะมีบ้านสองชั้นโดดๆเลย
เออ
อยู่กลางทุ่งนาแถวนั้นคือสเปคได้เลยคืออยู่ห่างไกลผู้คนนะครับ
เออ เออ ๆ ๆ
อ่าแล้วก็เป็นบ้านสองชั้นมีบริเวณผมก็ไปดูเฮ้ยบ้านมีที่จอดรถมีบริเวณมีต้นไม้ใหญ่
ครับ อืม
บ้านสองชั้นด้วย
เออ
คงแพงอ่ะน่าจะราคามากกว่าห้าพัน
ครับ
แมนมันก็ไม่พูดอะไรแมนมันก็บอกว่าพวกมึงเข้าไปดูกันก่อน
อืม
ชอบไม่ชอบก็
ค่อยว่ากัน
ค่อยว่ากัน
เออ
ผมก็วิ่งไปดูวิ่งไปดูเฮ้ยชั้นหนึ่งโอเคชั้นสองโอเคเฮ้ยมันบ้านในอุดมคติเลยอ่ะ
อืม
ซ้อมดนตรีสบายเลยเนี่ยเดี๋ยวเอาห้องข้างล่างนี่เลยทำเป็นห้องซ้อมดนตรีข้างบนก็เอาไว้นอนกันแมนมันก็เดินมาบอกว่าพวกมึงชอบไหมถามเนิบๆบอกชอบดีชอบดีเออเดี๋ยวกูเดินไปคุยกับป้าให้แมนก็หายไปผมก็รออยู่ในบ้านรออยู่ที่หน้าบ้านนะครับ
ครับ ครับ
สักชั่วโมงสองชั่วโมงคุณเป้แมนก็เดินกลับมามันก็บอกว่าอืมป้าเขาปล่อยให้เช่าแล้ว
อืม
ราคาสองพันห้า
สองพันห้า
ใช่ผมก็บอกฮะพูดใหม่ดิ
เออ <chuckles>
บ้านสองชั้นมีบริเวณมีที่จอดรถ
เออ
กูว่ามันต้อง หกเจ็ดพันแปดพันไหมอะ
ครับ
ไม่ ป้าเขาบอกว่า สองพันห้า
อืม
เฮ้ยจริงเหรอ อืม เอาไหมล่ะ จะไปบอกป้าให้มันก็พูดเนิบๆอย่างนี้นะ
ครับ
ผมก็บอกเออเอาดิเอาดิอุตส่าห์หาบ้านมาตั้งนาน
เออ
ได้แบบฟลุกๆเลย
ครับ
ตรงสเปคทุกอย่างไกลผู้คน บ้านสองชั้นมีบริเวณอะไรด้วยอย่างเงี้ย
อืม
เผื่อจะมาซ้อมกันกินคงกินข้าวอะไรเงี้ยมันก็โอเคนะ ผมก็โอเคจัดแจงเลยครับตอนนี้แต่ละคนเอาเบสเอากีตาร์เอากลองกันมา ขนกันมาเลย
ครับ
นะครับ ผมเล่าลักษณะบ้านก่อนนะครับบ้านเป็นบ้านสองชั้น
ได้ครับ ครับ
นะครับชั้นล่างเนี่ยมันจะมีห้องอยู่สองห้อง นะครับ
อืม
ห้องซ้ายมือกับห้องขวามือ
ครับ
ชั้นสองเนี่ยจะมีชั้นบนอีกห้องหนึ่ง แต่ความแปลกของบ้านหลังนี้อะครับ คุณเป้
ครับ
ห้องขวามือผมอะ มันล็อกกุญแจ
อ้อ
มันล็อกกุญแจไว้เลยนะ
ชั้นไหนครับ?
ผมก็มาห้องซ้ายมือชั้นชั้นล่างครับ
ชั้นล่าง อา
ครับผมก็บอกเออเฮ้ย หรือว่าป้าแกล็อกไว้เก็บของวะ
อืม
เออช่างมันผมไม่สนใจห้องนั้นเราไม่ได้ใช้อยู่แล้ว
ครับ
ผมก็มาซ้ายมือก็ขนของขนเครื่องดนตรีทุกอย่างขนขนขนเข้ามาปุ๊บ ก็ขึ้นไปดูข้างบนจัดที่นอนจัด หมอนอะไรเงี้ย
อืม
ผมก็บอกเออ เอางี้ เราต้องผลัดกันมานอนที่บ้านหลังนี้นะ เพื่อจะมาเฝ้าเครื่องดนตรีด้วยแล้วก็มาซ้อมด้วยอะไรเงี้ย
อืม อ๋อ ครับ
บอกทุกคนก็บอกโอเคโอเคต่างแยกย้ายมาแยกย้ายบ้านใครบ้านมันก่อน วันรุ่งขึ้น ผม กับอ่าเหลิมเนี่ยมาก่อน นะครับ
อืม
ผมก็ โอเคมาถึงบ้านหลังนี้หลังจากกลับที่วิทยาลัยแล้ว
ครับ
ตัดมาตอนค่ำเลย ผมก็บอกเออกลางคืนนี้นี่มันน่ากลัวนะเหลิม เหลิมก็บอกเออว่ะมันวังเวงวังเวงนะ ไม่น่ามีอะไรหรอก
อืม
มันก็ตามภาษาแหละบ้านอยู่ชายทุ่งอะไรเงี้ยมาพูดกัน
ครับ
ผม เดินขึ้นไป ชั้นสองก็ไปอาบน้ำนะครับนอน เหลิมมันก็ยังอยู่ข้างล่างมันก็ยังซ้อมกลองซ้อมอะไรของมันไปเล็กๆน้อยๆสักพักหนึ่งผมได้ยินเสียงวิ่งขึ้นบันไดมาตึ้ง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 
อืม
ขึ้นมาชั้นสองแล้วก็ประตูปึ้ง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  ชาติเปิดประตูชาติเปิดประตูปึ้ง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 
เฮ้ย เออ
ผมก็มีอะไรมีอะไรผมเปิดมาปุ๊บ เร็ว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 ให้กูเข้าไปก่อนเข้ามา มีอะไรวะ
เออ
กู กูเห็นเด็ก กูเห็นเด็กสองสามคน
เออ
เอาน้องเด็กสองสามคนเด็กจากไหน เด็กมาจากไหน เด็กเด็กสองสามคนมัน มันตัวหนึ่งอ่ะมันไม่มีแขน
อุ๊ย
ตัวหนึ่งอ่ะมันไม่มีหัว
โอ
อีก้ตัวหนึ่งอ่ะ มัน มันมีแต่ขาอะไรเงี้ยประมาณอย่างนี้
ครับ
ผมก็บอกงื้อ
<chuckles>
ตาฝาดหรือเปล่าวะ
เออ
ด้วยความที่เราเป็นคนไม่เชื่อเรื่องผีในตอนนั้นนะครับ
ๆครับ
ตาฝาดหรือเปล่าวะ โอ้ย กูไม่รู้ว่ากูตาฝาดหรือเปล่าแต่กูกลัวอะไรเงี้ยผมก็วิ่งขึ้นเป็นที่นอนเลย ผมก็เออมันชักจะบ้าเว้ย มีผีได้ที่ไหนอะไรเงี้ยผมก็ลงมา คุณเป้ใช่ไหมผมลงมายังไม่ถึงบันไดชั้นที่สามนะกำลังลงอ่ะ
อืม
ได้ยินเสียงเด็ก หัวเราะ ผู้ชายผู้หญิงเล่นกัน
อา
สนุกสนานเลยวิ่งกันตุ๊บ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  ผมบอก เด็กที่ไหนวะ มาเล่นข้างล่างเนี่ยผมก็เดินลงมา
ครับ
ปรากฏว่าคุณเป้ว่างเปล่าเลย ไม่มีเด็กอะไรสักคนเงียบกริบ
อืม ๆ ๆ
ผมก็เออ ผมคิดไปเองวะตาฝาดหูฝาดวะ
ครับ
ผมลงถึงชั้นล่างแล้วก็เข้าไปในห้องซ้อมดนตรี สักพักหนึ่งผมก็โอเคเครื่องดนตรีอยู่ครบไม่มีอะไรหายเดินออกมา คุณเป้ ผมเห็นเด็กนะครับ
อืม
ใส่โจงกระเบน นะครับ
อา
ผูกแกละเหมือนคนสมัยโบราณอ่ะมีจุกมีแกละเนี่ย ตัวหนึ่งนะครับ ยื่นหน้าออกมา
อา
จากห้องเก็บของ แล้วก็หัวเราะ ไม่มีแขน
อา
นะครับตัวแรก
ครับ
เห็นผมก็วิ่งขึ้นไปเลยชั้นสอง ตัวที่สองออกมา หัวไม่มี
อืม
วิ่งขึ้นไปชั้นสอง ตัวที่สามเนี่ยเป็นตัวผู้หญิงนะครับ
ครับ
มีแต่ขาเห็นแต่ขาวิ่งทุกๆทุกขึ้นไป
โอ้โฮ
ผมเห็นภาพนั้นเนี่ยผมสตันไปเลย
โอ้
ผม
อืม
ผมพูดอะไรไม่ออกเลย
ครับ
สักพักหนึ่ง ชั้นสองอ่ะผมได้ยินเสียงวิ่งมาอีกแล้วตุ๊ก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 
เออ
แล้วก็วิ่งเข้าห้องเก็บของกันไปเลย
ๆ ครับ
ผมเนี่ยตะโกนแบบเอ้ยเริ่มผีหลอกบอกวิ่งปุ๊บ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 ขึ้นไปชั้นสอง ไปนั่ง เปิดประตู ลงไปนั่งอยู่ข้างเตียงบอกลืม มึงเห็นไหมมึงเห็นมันที่กูเห็นไหม
อืม
เหลืมไปยังหน้าบอกเออเออเออกูเห็นแล้วเจอแล้วอะไรอย่างนี้ บอกว่าเออว่ะ น่าจะเป็นผีเด็กแหละอะไรประมาณนี้ตอนนั้นยังไม่รู้นะครับว่าเป็นอะไร
ครับ
วันรุ่งขึ้นผมกับเหลิมไม่ได้บอกนะเคนกับแปด ผมก็ไม่พูดอะไรก็ไปวิทยาลัยปกติ ผมก็พูดประมาณว่าเฮ้ยคืนนี้ เวนกับพวกเองไปเฝ้าของกันนะ
อืม
อืม ไปนอนด้วยอ่ะคืนนี้
ครับ
ผมก็ตัดภาพผมไปสักพักหนึ่ง ตัดมาตอนเย็นเลย เคนกับแปดก็มานอนที่บ้าน คือภาพภาพที่เห็นนะครับ คือ หลังจากเคนอาบน้ำ แต่ซ้อมดนตรีเสร็จขึ้นขึ้นมา เจอเหตุการณ์เดียวกันเลยครับคุณเป้คือ เคนก็ถามว่าเฮ้ย แปดมึงได้ยินเสียง เด็ก เล่นกันไหม
อืม
หัวเราะกิ๊กกักสนุกสนาน แปดก็บอกอืมก็ได้ยินนะ
ครับ
แต่ว่า บ้านใครอ่ะหรือเป็นบ้านเราอะไรเงี้ย
อืม
เขาอยู่ชั้นสองกัน
ครับ
เคนก็บอกไปลงไปดูกันไหม ลงไปดูกันไหม
อืม
แปดก็บอกเออไปดิลงมาดูกัน ปรากฏว่าลงมาด้านล่างคุณเป้
ครับ
เห็นเด็กสองสามคนกำลังจับกลุ่มเล่นกันอยู่เลย
ในบ้านอะนะ
แต่สภาพใช่ในบ้านแต่สภาพของแต่ละตัวเนี่ย
เฮ้ย เออ
เคนกับแปดบอกผมว่ามันไม่ใช่สามตัวนะ
อ้าว
มีเป็นสิบ
โอ้โฮ
แล้วแต่ละตัวเนี่ยไม่สมประกอบสักอย่างหนึ่งตัวหนึ่งขาหักตัวหนึ่งแขนหักตัวหนึ่งหัวขาดคือมีมากมีเยอะมากมีเป็นสิบแล้วเล่นกันสนุกสนานเลย
โอ้โฮ โอ้ บ้านอะไรวะเนี่ยเออ
หนึ่งในนั้นมีอยู่ตัวหนึ่งมันเห็นเคนกับแปด
ครับ
มันถามว่ามาเล่นกันไหมพี่
อืม
พวกหนูกำลังขาดคนเลย
นั่นไง
โอ้โหลูกนั้นแปดสับตีนแตกเลยครับคุณเป้
ครับ อืม
สองคนเคนก็วิ่งกลับขึ้นไปข้างบนกันมันก็บอกโอ้โหวันรุ่งขึ้นมันก็บอกโอ้ยมึงเนี่ยไม่บอกกูเลยว่าผีดุขนาดนั้น
ครับ
แล้วผมก็บอกว่าเออเนี่ยกูก็สงสัยแล้วแหละว่าทำไมป้าให้เช่าถูกเหลือเกิน
อืม
ในราคาสองพันห้า
ครับ
บ้านมีผีนี่เอง
<chuckles>
ผมก็บอกว่าทำไงดีวะเช่าก็เช่าไปแล้วด้วยมัดจำล่วงหน้าไปแล้วด้วยเหมือนกัน
อืม ๆ ๆ
เอาวะมันก็ต้องจำใจอยู่
ครับ
นะครับมาอาทิตย์ที่สองมารอบนี้ผมก็กล้าๆกลัวๆก็ใส่ปลั๊กเครื่องมาด้วยมาสองอ่ามาสองคนกับเหลิมซ้อนมอเตอร์ไซค์กันมานะครับคือปกติเนี่ยบ้านเนี่ยเราจะต้องอ่าเขาเรียกอะไรอะซื้อของมากินใช่ไหมครับ
ครับ
เล่นดนตรีกันโหวกเวกโวยวายอามีดื่มกันบ้างทำให้แบบว่าทำลายบรรยากาศความเงียบ
อืม
คุณเป้เชื่อไหมแม้แต่เครื่องดื่มเราซื้อมาเรายังไม่กล้ากินเสียงดังกันเลย
เกรงใจ อย่างงี้เหรอ?
ใช่เพราะเพราะผมไม่รู้ว่าน้องเขาจะออกกันมาตอนไหน
โอ้ เออ เข้าใจเลย
ผมก็กล้าๆกลัวๆก็ซ้อมดนตรีเสร็จผมก็บอกเออไปขึ้นนอนเถอะ
เออ ครับ
วันนี้คงไม่โดน
อืม
ผมก็ขึ้นมาเลยกับน้องเขาอ่าทุกทีแล้วขึ้นไปเลยกับเพื่อนเขากับเพื่อนของอ่ากับเคนนะครับแล้วก็ผมอ่ะเห็นน้องเป็นตุ๊กตาผู้หญิงอ่ะคุณเป้
อืม
เขาเกาะหลังเพื่อนผมอ่ะ
โอ๊ย
แล้วหันหัวหมุนหัวกลับมายิ้มให้ผมอ่ะ
โอ้
ผมนิ่งไม่กล้าบอกแล้วเคนก็บอกเฮ้ยมึงเป็นอะไรวะ
อือฮึ
บอกอ๋อไม่มีอะไรมึงไม่มีอะไรมึงขึ้นไปเลย
โอ๊ย
เคนเออมึงนี่ก็ทำท่าแปลกๆเป็นผู้หญิงเด็กผู้หญิงเกาะขึ้นไปจนถึงหน้าห้องผมก็ไม่กล้าขึ้นตามขึ้นมาเคนก็บอกอ้าวมึงไม่นอนเหรอโอ้นอนนอนนอนมึงมึงเข้าไปก่อนเลยจนรับเข้าไปในห้องจนเข้าห้องไปผมถึงเดินขึ้นมาชั้นสอง
อืม
ปรากฏว่าคุณเป้เข้ามาในห้องไม่เจอวิญญาณเด็กผู้หญิงละ
ครับ
หาย ผมก็บอกเออ อย่างดีที่หายไปนี่ถ้ายังนอนข้างนอนอยู่บนเตียงเนี่ยผมช็อก ตายแน่
อืม
มาอาทิตย์ที่สองเนี่ยเริ่มการหลอกหนักขึ้น เริ่มการการรังควานหนักขึ้น คือผมปกติจะเล่นดนตรีสากลถูกไหมครับเล่นกลองเนี่ย
ครับ
พอเริ่มซ้อมกันคุณเป้เสียงดนตรีดนตรีไทยก็มา เสียงเพลงชาวบ้านเก่าๆรุ่นเก่าๆอะไรเงี้ย เสียงมาตามลม ผมก็ถามเฮ้ยมึงได้ยินเสียงดนตรีไทยไหมวะ
เออ
แถวนี้มีใคร มีการแสดงอะไรหรือเปล่า ผมบอกว่าไม่มีนะ เคนก็บอกไม่มีนะแถวนี้มันห่างไกลบ้านคน
ครับ
มึงจะไป เอาการแสดงมาจากไหนอะไรเงี้ย พวกผมก็ซ้อมกันสี่คน จากนั้นก็ได้ยินเสียงหัวเราะกันคิกกองคิกคัก ครับ
อืม
คือมันมันอยู่ด้วยความระแวงทุกวันนะครับคุณเป้
ครับ
จนผมรู้สึกว่าโอเค เริ่มชินบ้างแล้วแต่ก็ยังไม่ชินมากเท่าไหร่ เข้าอยู่ไปอยู่มาเข้ามาเดือนที่สองจนวันนั้นอ่ะ ผมรู้สึกว่าผมทนไม่ไหวแล้ว
อืม
คือผมเนี่ย อาบน้ำเสร็จนะครับ
ครับ
ออกมา กำลังจะขึ้นไปชั้นสอง ปรากฏว่ามีกุมารทองนะครับอ่ะผมเรียกกุมารทองกันแล้วกัน
อืม
วิญญาณเด็กเนี่ยออกมาจากห้องนั้น
เออ
สามตัวสี่ตัว
ครับ
มันค่อยๆเล่นกันอยู่ข้างหน้านะ ผมก็นิ่ง เผื่อมันจะไม่เห็นผม ปรากฏว่าเหมือนมันผลักกันนะคุณเป้
อืม
หัวมันหลุด
หือ
หัวมันหลุดลงมาอะไรเงี้ยครับ แล้ว
<chuckles>
ผมนี่แบบเหมือนจะตายให้ได้อะ แล้วมันก็มาวิ่งเล่นหยอกหยิบหัวมาต่อเหมือนเดิมแล้วก็วิ่งขึ้นไปชั้นสอง
โอ้โฮ Hardcore
ผมนี่แบบโอ้ยตาย ชีวิตนี้เกิดมาไม่เคยเจออย่างนี้เลย
เออ
วันนั้นน่ะผมมาที่วิทยาลัยผมบอกเลยนะว่า เอางี้ บ้านหลังนี้นะ ใครจะอยู่ก็อยู่
อืม
กูไม่เอาแล้วนะ
ครับ
กูไม่มานอนแล้วนะเดี๋ยวเครื่องดนตรีกูก็จะขนกลับ
ครับ
เคนกับแปดก็บอกเฮ้ยมึงทนหน่อยเถอะ อย่างน้อยก็ใกล้ที่จะแสดงแล้วใกล้ที่จะเล่นคนไอประกวดละ
ครับ
ผมก็บอกเออ กูจะทนไม่ไหวแล้วนะโดนทุกวันเลย
อือฮึ
จนวันนั้นอ่ะ เคน กับแปดมันโดนนะครับตอนที่ไปผลัดกันเฝ้าบ้านเนี่ย ก็ โดนสุดๆเหมือนกันก็คือ วิ่งไล่เกาะวิ่งไล่เตะวิ่งไล่ถีบกัน จนทั้งสองคนน่ะอยู่กันไม่ได้ทั้งคืน ผมก็บอกว่าเออ เอางี้ ไหนๆก็ไหนๆแล้ววะ มึงว่า ไอ้ห้องกลางเนี่ย ที่มันอยู่กลางบ้านเนี่ย
อืม
ที่ไอ้พวกวิญญาณมันออกมากัน มันคือห้องอะไรวะ
เออ
เคนก็บอกกูก็ไม่รู้ว่าป้าเขาไม่ได้ ไม่ได้ให้เข้าไปดูอะ แต่ว่าไอ้แมนบอกว่าเป็นห้องเก็บของ
อืม
เคนก็บอกว่าเอ้ยแปดก็บอกว่า งัดไหมเข้าไปดูไหม
อืม
โอ้ยไม่ดีเดี๋ยวเราเป็นเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราขโมยของเขาผมก็พูดอย่างนี้นะ
ครับครับ เออ
ก็ทนอยู่กับผีเนี่ยมาเรื่อยๆเข้าเดือนที่สองผมก็บอกว่าอ่ะ ใกล้จะประกวดแล้ว ก็ถือว่าเป็นการสั่งลาเลย เอางี้
อืม
ไปหาแฉลงมาผมก็พูดอย่างนี้นะ
อเอา เอาเหรอ
ไปหาแฉลงมา
เออ
งัดเข้าไปดูเลย
เออ
เป็นเป็นอ่าจะเป็นจะเป็นจะตายก็ว่ากัน
ให้รู้แล้วรู้รอดไปเลย
เป็นตายว่ากัน งัดเข้าไปดูกัน
ครับ
นะครับวันนั้น ผม แมนนะครับชวนแมนมาด้วยสี่ห้าคนเนี่ยกลางวันนะครับเข้าไป งัดห้องที่มันอยู่ขวามือเนี่ยคุณเบ้
อืม ๆ
เอาแฉลงมางัดกุญแจออกไปนะครับแต่เราไม่ได้บอกป้าหรอก ปรากฏว่าพอผมงัดเข้าไปปุ๊บเนี่ย สิ่งที่เห็นภายในคุณเป้
ครับ
ประกอบด้วยหัวกะโหลก
เออ
นะครับ หัวหัวกะโหลก อ่ามีดหมอ
เออ
ตำราใบลาน หนังสือคาถาเวทมนต์ กุมารทองอยู่บนพาน แล้วก็ของสายดำต่างๆ ครบทั้งห้องเลยคุณเป้
ตำหนักหมอผี อย่างงี้เหรอ?
ใช่เป็นตำหนักหมอผีสายดำอ่ะ
เออ
สายดำร้อยเปอร์เซ็นต์
<chuckles>
คือเป็นเป็นห้องของหมอผีเลยห้องทำพิธีหมอผีเลย
แต่ไม่มีคน
ผมนี่ช็อกเลย
แต่ไม่มีใครอยู่
ใช่ ใช่ผมก็เลยว่า
เออ
เฮ้ย ทำไมเจ้าของห้องเขาไม่ขนของไปเลยวะ ทำไมห้องพิธีมันยังของมันยังอยู่ครบ
อืม
มันแปลกไหม ผมก็เลยว่าแมนมึงรู้ไหมว่าเรื่องนี้มันเกิดอะไรขึ้น แมนบอกกูก็ไม่รู้หรอก แต่ว่าถ้าจะให้กูไปถามป้าเขาอะ ก็ต้องใช้เวลาหน่อยเพราะป้าเขาอะไม่อยู่บ้าน
ครับ
โน่นกว่าจะกลับก็อาทิตย์หน้า ผมก็แบบโอ้โห ตายละ ด้วยความที่ ผมบอกว่าอ่ะ ถ้าจะขนของก็ขนกันเลย จะได้จบแล้วก็ห้องเนี่ยเราก็เอาอะไรมาแขวนไว้ แต่ ทำให้เป็นสภาพที่เหมือนสภาพเดิมมากที่สุด
เออ
หาอะไรมาคลองไว้ คุณเป้ใช่ไหม
ครับ
ผมกับทีมงานกำลังจะขึ้นรถมอเตอร์ไซค์หลังจากขนของออกมาแล้วจะกลับ ปรากฏว่ามันมีกุมารทองผู้หญิงอะ
อืม
วิ่งมาแล้วกระโดดเกาะหลังของไอ้เหลิมอะ
เฮ้ย
แมนไอเคนไอแปดเห็นเหมือนกันเลยวิ่งกันเป็นแถบ
เออ
ไอ้เหลือมันบอกว่าพวกมึงวิ่งทำไมวิ่งทำไม
เขาไม่เห็นเหรอ?
รอกูด้วยใช่ทีเนี้ยอ่าอ่าเหลือมันไม่เห็น
อ๋อ
ผมก็บอกว่าอ่าไอ้เหลิมที่ละข้างหลังมึงอ่ะข้างหลังมึงอ่ะไอ้ไอ้เคนก็บิดมอไซค์จะไม่รอแล้ว
<chuckles> ครับ
เหลิมบอกรอด้วยรอด้วยกู
<chuckles>
รอด้วยพากูไปด้วยอะไรเงี้ยผมก็วิ่งมาปรากฏว่าขึ้นรถมอไซค์กันมานะครับเช้าวันรุ่งขึ้นก็มานั่งคุยกันว่าโอ้โหบ้านนี้มันเฮี้ยนจริงๆแล้วตุ๊กตาไอ้ในกุมารทองอ่ะมันเยอะแยะไปหมดเลยมีที่ตัวที่แบบชำรุดตัวที่ปกติก็มี
เออ อืม ครับ
นะครับอยู่บนพานเนี่ยอยู่ประมาณสักสิบกว่าองค์เรียกเป็นองค์เป็นตนสักสิบกว่าตนนะครับ
ครับ ครับ
เต็มไปหมดเลยผมก็บอกว่าเออสรุปเนี่ยได้ความมาจากป้าหรือยังนะครับตัดไปตอนที่คุยกันปรากฏว่าแมนก็บอกว่ากูไปถามป้ามาแล้ว
อืม
คนเช่าเก่าของบ้านหลังนี้คือหมอผี
โอ้โฮ เออ
แกเป็นหมอผีแล้วก็แกเนี่ยทำสายดำล้วนๆไม่ว่าจะเป็นทำของใส่คน
อืม อืม
ทำยาเสน่ห์เสน่ห์ยาแฝด
ครับ
เสกหนังควายเข้าท้องอะไรประมาณเนี้ย
โอ้โฮ ครบสูตร
แล้ววันนั้นน่ะวันนั้นเลยคือหมอผีคนเนี้ยออกไปหาลูกค้าคนหนึ่ง
ครับ
ปรากฏว่าประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตคุณเป้
อ้าว เออ
ไม่ได้กลับมาที่บ้านหลังนั้น
เออ
แต่หมอผีก็ล็อกบ้านล็อกห้องนั้นไว้ถูกไหมครับ
ครับ
ด้วยความที่ป้าแกกลัวแกเป็นคนที่กลัวสิ่งลึกลับกลัวผีอยู่แล้ว
อืม
แกก็เลยไม่กล้าย้าย
เออ ใช่
ไม่กล้าย้ายไม่กล้าเอาออกมาไม่รู้จะทิ้งที่ไหนผมก็เลยบอกว่าเอ้าแล้วแล้วเห็นของในบ้านที่มีอยู่บางส่วนน่ะนั่นแหละคือป้าแกเอาออกไปแล้วนั่นเหลืออยู่แค่นั้น
เออ ๆ ๆ ครับ
แต่ไอ้ห้องที่ทำพิธีอ่ะป้าแกไม่กล้าเอาออกไปทิ้ง
อืม <chuckles>
เพราะแกก็กลัวของที่อยู่ในนั้นเหมือนกัน
เออ ๆ
ผมก็บอกอ๋อนี่เองสาเหตุทำไมราคาบ้านเช่าเนี่ยมันถูกนัก
ครับ
ผมก็เลยบอกว่าอ่ะงั้นเอาไงกันต่อแมนก็บอกว่าโอเควันนี้เราไปกันอีกครั้งหนึ่งผมก็ถามแมนไปทำไมวะเออนะมึงตามกูมาแล้วกัน
อืม
ผมกับแมนกับทีมงานก็ไปทุกคนเลยปรากฏว่าห้องก็ยังสภาพปกตินะครับมากลางวันเหมือนเดิม
ครับ
แมนเข้าไปในห้องเลยคุณเป้หยิบมีดหมอ
อืม
หยิบคัมภีร์
อืม
หยิบคาถาอาคมคัมภีร์คาถาอาคมใส่กระเป๋า
ครับ
พระเครื่องบางส่วน ใส่กระเป๋าใส่ย่าม
อา
แล้วก็เดินออกมาจากห้อง
ขโมยเหรอ?
ผมก็ด่าไอ้แมนมึงหยิบออกมาทำไม
เออ
เอ้าก็เจ้าของเขาตายไปแล้วจะทิ้งไว้ทำไมทิ้งก็เสียดาย
โอ้
ผมก็บอกเอ้าแล้วมึงไม่กลัวเหรอเจ้าของเขาตายโหงนะเว้ย
เออ ครับ
มันก็บอกอืมกูไม่กลัวหรอกเนี่ยกูหยิบมาแล้วกูใส่กระเป๋ามันก็เดินออกมาหน้าตาเฉยเลยแล้วผมก็ถามคินมึงจะเอาไหมอะ
อือฮึ
คินบอกไม่เอาอะเหลิมโอ้ไม่เอาไม่เอากูกลัวผี
ครับ
แต่แปดมันก็เดินเข้าไป
อา
นะครับเดินเข้าไปในห้องแล้วมันก็หายไปเลยกลับออกมามันก็บอกอ่ะไปกลับกันได้แล้ว
ครับ
ผมบอกเออโอเคให้ไอ้แมนเอาไปคนเดียวพอนะ
อืม
พวกมึงอย่าหยิบอะไรไปนะเดี๋ยวเขาไปตามถึงบ้านนะพวกมึงจะ
ครับ ซวย
ตายกันหมดอะไรเงี้ยผมก็แช่งไปปรากฏว่าหลังจากนั้นผมก็มาเจอเหตุการณ์ที่ชื่อเรื่องว่าน้ำมันพราย
เออๆ อ๋อ ที่
และ
เออ ๆ
ใช่และได้มารู้ทีหลังว่านอกจากแมนที่เอาของออกมาแล้วมีแปดอีกคนหนึ่งที่เอาน้ำมันพรายออกมาจากบ้านหลังนั้น
ครับ อืม
จากเรื่องบ้านเช่าสองพันห้าครับผมเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลก็ประมาณนี้ครับคุณเป้
โอ้โฮ เท่ากับว่า เท่ากับว่า เรื่องน้ำมันพรายที่คุณชาติเล่าไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
ใช่ครับ
ก็คือ อันนี้คือจุดเริ่มต้นว่า ก่อนหน้าที่จะไปเอาน้ำมันพรายอะ
ใช่
มันก็คือบ้านหลังนี้
ใช่ครับ
โอ้โฮ เฮ้ย ใจเด็ดมากนะ คือ
ใช่
ต้องบอกก่อนนะ เป็นผมก็ไม่กล้าย้าย ถ้ามันเป็นสิ่งของที่
โอ้
ที่ไม่ใช่แบบเนี้ย หรือจะเป็นสาย
ใช่ครับ
สายขาว หรืออะไรก็ว่าไป อันนั้นก็พอจะ ได้อยู่ แต่ถ้าเป็นแบบเนี้ย โอ้โฮ กะโหลกเอย เป็น เอ่อ ตุ๊ก ตุ๊กตา
โอ้คุณเป้อยู่ครบเลย
เป็นตุ๊กตาอะไรแบบเนี้ยเออ ไม่กล้าหรอก ผมก็ไม่กล้าย้าย
ใช่มี มี
ไม่กล้าแตะต้อง
กุมารทองอ่ะใช่ครับอ่าเขาก็แปดก็หยิบไปด้วยนะแต่หยิบไปบางส่วนหยิบไปสองสามตัวผมก็ด่ามันผมก็บอกว่ามึงจะหยิบมาทำไมรู้ก็รู้เออเจ้าของเขาตายอ่ะแล้วมึงจะเลี้ยงเขาได้ไหมอะไรเงี้ยผมก็ด่าด่าด่าไป
โอ้โฮ แล้วเอาไปทำไมเออ เอาไปทำไม เอาง่าย ๆนะไม่
แต่ปรากฏว่าใช่ครับ
ไม่ไม่ต้อง ไม่ต้องเป็น ไม่ต้องเป็นของสายแบบนี้หรอก ไม่ต้องเป็นกุมารทอง ไม่ต้องเป็นมีดหมอ ไม่ต้องเป็นสายดำ อะไรแบบนี้หรอก เอาเป็นแค่ของของคนตายอะ อะไรก็ได้ ผมยังไม่กล้าเลย
ใช่
เออ
ใช่ครับผมนี่ไม่เอาเลยนะ
โอ้
เพราะว่าถ้าเกี่ยวกับคนตายนี่ผมไม่ไม่ยุ่งอ่ะมันเหมือนมีพลังงานบางอย่างครับคุณเป้
อืม อา
อืมแต่ว่าผมผมเจอเหตุการณ์เยอะมากนะครับอันนี้ผมเล่าแบบย่อๆ
ฟัง อื้อฮือ
เพราะว่ามันมันเป็นเวลามันจะเยอะไป
คือพูด คุณ คุณชาติเล่ามาเนี่ย มันเหมือนเด็กที่กำลังหยอกเล่นกันตามภาษาเด็กอะครับ เล่นวิ่งไล่จับกัน
ใช่ครับ
เล่นอย่างงั้น อย่างงู้น อย่างงี้ แต่ที่มันไม่ธรรมดาคือ หัวหลุด แขนขาหลุด แล้วหยิบขึ้นมาต่อ แล้วก็วิ่งเล่นต่อ
ใช่ครับ
ไอ้บ้า มัน มันดูเหมือน เหมือนสนุกนะ แต่ไอ้คนที่เห็นน่ะ
ใช่
ผมว่าไม่สนุกเลย
ใช่ครับเขาก็อยู่ในบ้านของเขาอะครับคุณเป้เรานี่แหละที่ไปเช่า
โอ้ ใช่ เฮ้ย น่ากลัวมากนะ จริง ๆ แล้วก็ทนอยู่ได้
ใช่ครับ
อยู่ได้กันกี่เดือนนะ
ประมาณสองเดือนครับ
สอง เดือนนะ เออ แล้วป้านี่ก็ อะ เป็น เป็นป้า
คือผมก็สงใช่ครับก็สงสารแกเหมือนกันนะครับแกบอกว่า
อืม ๆ
แกอะกลัวแกก็เลยไม่กล้าเอาของออกไปทิ้ง
เออ จนทุกวัน
แกอะคือบ้านหลังเนี้ยมีคนมาถามเช่าหลายคนแล้วคุณเป้แล้วแกเดือนหนึ่งห้าพันหมื่นเนี่ยได้เลยสบาย
ครับ อือ ๆ ๆ
เพราะว่าบ้านมันกว้างสองชั้นด้วย
แล้วหลังจากนั้น ก็พอตอนที่เรากลับมาแล้ว คือว่าเราก็ไม่รู้เลย เราก็ไม่รู้เลยใช่ไหมว่า ป้าเขาเอาของพวกนี้ออกไปหมด หรือ ออกไปอีก ออก เอาออกไปหรือเปล่า ไม่รู้ใช่ไหมครับ?
ใช่ใช่ครับคือหลังจากนั้นอ่ะผมก็เลยถามแมนว่าเอ่อบ้านหลังเนี้ยป้าแกทำยังไงต่อป้าแกบอกว่าหลังนั้นอ่ะแกก็ตามนิมนต์พระอะไรอย่างเงี้ย
เออ อือๆ อ๋อ
มานำของที่เหลือออกไปทิ้ง
โอ้โฮ น่าจะทำตั้งนานแล้ว
ใช่แต่ว่า
อืม
คือป้าแกก็ไม่รู้หรอกว่าพวกเราหยิบอะไรกันออกมา
ครับ เออๆ
ใช่ครับ
นะถ้า
แล้วเนี่ยครับขอเตือนนะครับอย่าอย่าเอาอะไรออกมานะครับ
<chuckles> เออ นะครับ ฟังเรื่องนี้นะครับ ให้ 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 ให้เป็นอุทาหรณ์สักเรื่องหนึ่ง การที่เราไปหยิบอะไรติดไม้ติดมือมาเนี่ย บางทีระวังแจ็กพอตนะ นะครับ แล้วก็นะครับ
ใช่ครับ
ใครที่อยากฟังต่อจากเรื่องนี้ลองไปเซิร์ชหานะครับ ใน ในช่องก๊อก ก๊อกก๊อก
ใช่
นะครับ ชื่อเรื่องน้ำมันพรายจากคุณชาติเนี่ยแหละ
ใช่ครับ
ลองไปหาฟังดูนะครับ
ใช่ครับ
โอเค
อืม
นะครับ ขอบคุณมากคุณชาติ เอาเรื่องมาเล่าให้เราฟัง บ้านหลอนซ่อน ซ่อนผี สนุกมาก
ครับผม
ครับ แล้วก็เห็นคุณชาติบอกว่ายังมีเหตุการณ์หลาย ๆ อย่างที่คุณชาติเจอ เดี๋ยวถ้าว่างหรือยังไงถ้าผมทักไป เอาที่สะดวกนะ ถ้าไม่สะดวกไม่เป็นไร สะดวกวันไหนก็
ได้ครับ
มาเล่าให้เราฟังต่อนะ สนุกมาก
ได้ครับ
โอเค แล้วก็ก่อนวางสายคุณชาติดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะ
ครับเช่นกันครับขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพด้วยนะครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผมสวัสดีครับ